ชาวบ้านหมู่ที่ 11 ตำบลบ้านมะเกลือ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ต้องสูบน้ำใส่ไร่ข้าวโพดที่ปลูกไว้ เพราะขณะนี้
เข้าเม็ดก่อน
ฝนทิ้งช่วง
ไปละใช่
ทำให้ต้นข้าวโพดที่กำลังออกฝักหยุดชะงัก
เอาของผู้ชาย
บางส่วนเริ่มเฉาตาย จนถึงขณะนี้ฝนยังตกน้อย
ก็ตีโลก
ทำให้ต้องสูบน้ำหล่อเลี้ยงต้นข้าวโพดทุกวัน
ไปถามไอ้มวยได้ปลูกข้าวโพดก็ต้องใช้น้ำบาดาลรดทุกวัน ความชื้นมันที่ดินมันไม่มีอะเนาะพอรดไปปุ๊บยังไม่ทันที่จะจบหน้าเลยอีทางต้นแห้งแล้ว ก็ต้องรดน้ำให้เขาทุกวัน
ถ้าไม่รดนี่แห้งเลย
ใช่ ถ้าไม่รดให้แห้งเลย ถ้ายิ่งออกดอกหัวอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันไม่เข้าเม็ด เดี๋ยวเหมือนแบบฟันมันจะหลอเหมือนแบบ จะไม่เต็มฝักอะ
จากการประเมินของชลประทาน ปีนี้ฝนตกต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ ทำให้ปริมาณน้ำของแม่น้ำทุกสายในจังหวัดนครสวรรค์ ลดระดับลง ล่าสุด โครงการชลประทานจังหวัดนครสวรรค์จึงเร่งซ่อมแซมฝายแม่น้ำปิง บริเวณอำเภอก้าวเลี้ยว เพื่อให้มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น และจะสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร ริมสองฝั่งแม่น้ำได้กว่า 30,000 ไร่ พร้อมเตือนเกษตรกรเรื่องการเพาะปลูกพืชที่ใช้น้ำมากอาจขาดน้ำได้
ขอให้ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยลงนะครับ ตรงนี้นะฮะทางหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมการเกษตรเอ่ยอะไรเอ่ยนี่ก็ได้รับนโยบายตรงนี้มานะครับ ว่าให้ส่งเสริมเกษตรกรและประชาสัมพันธ์ให้ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย เพื่อที่จะเราจะได้ก้าวผ่านนะครับ ช่วงวิกฤต ของ การใช้น้ำที่ขาดแคลนน้ำในช่วงนี้ครับ
ข้อมูลของชลประทานจังหวัดนครสวรรค์ระบุว่า ขณะนี้สถานการณ์น้ำในปัจจุบันใน 4 เขื่อนหลัก คือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจังหวัดพิษณุโลก และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี เหลือน้ำที่สามารถใช้การอยู่เพียง 3,500 ล้านลูกบาศก์เมตร แม้ยังสามารถบริหารจัดการให้เกษตรกรใช้ และส่งน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภคได้ตามปกติ แต่ปริมาณน้ำกักเก็บที่น้อยและผลปรากฏการณ์เอลนิโญ ซึ่งจะทำให้แล้ง จึงขอให้ประชาชนใช้น้ำอย่างประหยัด
โอ้ถ้าจับตันนี่ฮะ